ก็ขอเจริญในธรรม เนื่องจาก อาจารย์ได้วิเคราะห์ ในปัจจุบันนี้ว่า ทำให้ คนจำนวนมากไม่มีทรัพย์ หรือขัดสนในเรื่องของทรัพย์สมบัติ นั่นเป็นเพราะเหตุและปัจจัย ที่ทำให้เราไม่มีทรัพย์ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ต้นเหตุจริงๆที่ทำให้เราไม่มีทรัพย์นั้นเนี่ยก็คือการที่เราไม่ได้กระทำทาน เพราะทำทานอย่างเดียวที่ทำให้เรามีทรัพย์ได้ แต่ในปัจจุบันก็ดี ที่เราได้กระทำนั้นเนี่ย ถือว่า เป็นทานที่มีกำลังน้อย ซึ่งสู้ กำลังที่เราได้กระทำ ในอดีตไม่ได้ เพราะในอดีตนั้นเราไม่ได้ให้ทาน มาปัจจุบันนี้ ขณะนี้ เราก็เลย เดือดร้อนเรื่องทรัพย์สมบัติ เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากให้ทุกคน รีบเร่ง สร้างทาน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีทรัพย์ เพราะเหตุปัจจัยตอนนี้ส่งผลให้เราไม่มีทรัพย์ได้ แต่จะให้ทำทานขั้นต่ำนั้น คงจะมีกำลังไม่พอ เพราะด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน มีทางเดียว ที่จะมีกำลัง ต้าน กำลังในอดีตได้ นั่นก็คือการทำทานขั้นกลาง ซึ่งจะทำทานขั้นกลางขั้นต่ำนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ส่งผลให้มีกำลังได้ เราต้องทำทานขั้นกลางซึ่งมีกำลังมาก ทานขั้นกลางนั้นก็คืออภัยทาน อภัยทาน ถึงไม่เสียทรัพย์ แต่เราก็ทำได้ยาก เพราะเราต้องอาศัยคนอื่น และตอนนี้ เราก็อาจจะไม่มีโอกาส ที่จะได้สร้างทาน เพราะเรา อาจจะไม่มีใครทำให้เราโกรธ แต่เราอย่าได้ ท้อแท้ พึงตั้งความหวัง ว่า สักวันหนึ่ง อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ เผื่อมีใครทำให้เราโกรธบ้าง เราจะได้รีบให้ทาน รีบให้อภัยเขา เราก็จะได้มีทรัพย์ ไม่เดือดร้อนทรัพย์เหมือนณปัจจุบันนี้ แต่เราจะมีโอกาสได้สร้างทาน ที่ใหญ่ๆได้หรือไม่นั้นก็อยู่ที่เรา ว่าจะมีใครทำให้เราโกรธเรื่องใหญ่ หรือเรื่องเล็ก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ แม้เขาทำให้เราโกรธเรื่องเล็ก ก็รีบให้อภัยเสียก่อน เพราะได้น้อยก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ได้ แต่ถึงเป็นเรื่องเล็กก็ยังได้มากกว่า กับเราไปทำทานขั้นต่ำที่เป็นทรัพย์สมบัติหลายๆล้านบาท ก็ขอให้ทุกคนจง ตั้งความหวังว่า เราจะได้สร้างทานขั้นกลางนี้ และเป็นทานที่มีเรื่องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนหาโอกาส แต่ถ้าใครที่มีโอกาสก็ถือว่าคนนั้นโชคดีไป ที่มีโอกาส มีคนทำให้เราโกรธ และเราได้ให้อภัย เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนต้องตั้งอกตั้งใจ หาวิธีการทำทานนี้ให้ได้ เพื่อการมีทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเราจะต้องไม่เดือดร้อนในทรัพย์สมบัติเหล่านั้น และก็ต้องขอ อนุโมทนายินดีกับคนที่มีโอกาส และก็ต้องขอ ให้กำลังใจ กับคนที่ไม่มีโอกาสได้สร้างทาน ขั้นนี้